นี่คือระบบเครื่องกรองน้ำที่มีอยู่ในท้องตลาด มาดูกันว่าน้ำที่ได้จากแต่ละระบบมีผลลัพธ์อย่างไร ระบบ ยู วี ไม่กรองสารเคมีที่อาจปนเปื้อนในน้ำ ระบบอัลคาไลน์ไม่กรองสารเคมีและไม่กำจัดเชื้อจุลินทรีย์ที่อาจปนเปื้อนในน้ำ ระบบแท่งคาร์บอนไม่กำจัดเชื้อจุลินทรีย์ที่อาจปนเปื้อนในน้ำ ระบบ อาร์ โอ กรองหมดจนไม่หลงเหลือแร่ธาตุที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย วัดกันให้เห็นชัดๆ eSpring กรองสิ่งปนเปื้อนและสารเคมี กำจัดเชื้อจุลินทรีย์ และคงคุณค่าแร่ธาตุที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย มาดูกันว่าชุดไส้กรอง eSpring มีเคล็ดลับอะไร ในชุดไส้กรองของ eSpring มีหลอดอุลตราไวโอเลต สามารถกำจัดเชื้อแบคทีเรียและไวรัสได้มากถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ และมีเทคโนโลยีไส้กรองคาร์บอนกัมมันต์สามารถกรองสิ่งปนเปื้อนที่มีขนาดเล็กถึง ศูนย์จุดสอง ไมครอน และมากถึง หนึ่งร้อยหกสิบ ชนิด จากภาพขยายไส้กรองคาร์บอนกัมมันต์ของ eSpring มีรูพรุนมากกว่าไส้กรองทั่วไป จึงสามารถดักจับสิ่งปนเปื้อนได้มากกว่า เราจำลองพื้นที่ผิวของรูพรุนในไส้กรอง eSpring เป็นริบบิ้นที่มีขนาดกว้าง หนึ่ง เซนติเมตร จะได้แถบเส้นที่ยาวถึง สี่หมื่นสามพันห้าร้อย กิโลเมตร ซึ่งสามารถนำมาพันรอบโลกได้ถึง หนึ่ง รอบ เครื่องกรองน้ำ eSpring น้ำดื่มสะอาด คงคุณค่าแร่ธาตุที่จำเป็น เครื่องกรองน้ำ eSpring ยอดขายอันดับหนึ่งของไทยและของโลก